สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ตอนเช้าวันจันทร์นะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 9 ตุลา 2566 นะคะ วันนี้ค่ะอยู่กันที่ ตลาดนัดลำปางหลวงอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ วันนี้จะพาเดินแอวกาดงัวลำปางนะคะ สอบถามราคาวัวให้ตัวนะคะ เข้าไปชมกันเลยนะคะ อันนี้วัวบนรถนะคะนี่ตัวปู ตัวผู้ตัวผู้ ตัวผู้นะคะผู้ตรงซองแล้วก็ได้พอกัน ดูก้นหนาๆเลย ตัวผู้ ตัวผู้ตึงสองตัว นี่นะคะ ตัวผู้ หน้าแก่ สองตัว ผู้ใหญ่อยู่ ของป๋าบินป๋าบินห้องตัวใด เป็นห้อง55,000นะคะ55,000มันเป็นวัวบนรถนะคะกะความสูงมาได้ก็ประมาณ100น่าจะบะเกิน140เป็นห้องอยู่กู้55,000เนี่ยนี่หน้าเปิ้น กู้55,000ค่ะของป๋าบิน ใครใครได้หัวปู หน้าแก่ ก็โทรมาติดต่อป๋าบินได้เลยนะคะ55,000เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรไว้ให้นะคะ ห้องตัวใดค่ะ
ตัวบุญห้อง19เกิน ตัวนี้ขายไปแล้ว
ตัวผู้นี่ห้อง19เกิง
ตัวนี้ขายไป
19,500สูงประมาณ135บวก ตัวนี้นะคะ19เกิง ตัวนี้เปิ้ลขายไปแล้ว ตัวนี้ขายแล้วนะคะตัวนี้ เหลือตัวนี้ห้อง 19,500 19,500นี่นะคะ โอ้งัวเปิ้ลงามเนอะ เดี๋ยวสนใจเดี๋ยวจะเอาเบอร์โทรลงมาให้นะคะ งัวของอ้ายอย่างเจ้า
พันครับ
ไอ้พัน
ครับ
ขอเบอร์โทรหน่อย
093
093
294
294
1716
1716อ้ายพัน เดี๋ยวจะเอาเบอร์โทรลงไว้ให้นะคะ สนใจก็โทรติดต่อเจ้าเปิ้นได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ อ้าวอ้าว อ้าว อันนี้เป็นวัวเล่ แม่เล่ แม่คง ชาโลเล่ สูงประมาณ140 ถึง 150ได้อยู่ ความสูงของเปิ้ล 150น่าจะมีนะคะ 150 ว้าว ยกขาซะด้วย ลูกนอนเล่ตะไหนน่ะ
ไม่เร็วไม่ลูกนะ
ลูกไม่ไหนโห
คุณเนี่ย
ไปเตี้ยวแอว
แอล30,000
กูแม่ลูกค่ะ กูแม่ลูก ลูกไปแอวพุ่น ห้องอยู่ 30,000 พุ่น <laughs> ลูกไปพุ่น แต่กันนะคะพอดีลูกเปิ้นไปแอวอยู่เปิ้นไปห้องลูกเขาอยู่เปิ้นห้องอยู่คู่แม่ลูกคู่ 30,000อันนี้ก็วัวแดง อันนี้ก็วัว นี่ก็อ้วนอยู่นะคะ อ้าวนอนแล้วเหรอหนู อันนี้ นี่สูงประมาณ 135 ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวก่อน มาแล้วนี่นะคะ คู่แม่ลูก ลูกเปิ้นเป็นตัวเมีย ลูกตัวขาวนี่มันก็
ตัวขาวน่ะ
นี่ลูกเปิ้น
30,000
กู้ 30,000 ลูกตัวเมีย อันนี้ค่ะ โอ้ ลูกก็ตัวก็ดีเนี่ย กู้ 30,000 ตัวนี้เนอะ กู้ 30,000 นะคะ อันนี้นะเจ้า อันนี้ก็เป็น แม่นี้สูงอยู่ <laughs> แม่นี้สูงอยู่ที่ประมาณ 135 น่าจะมี
ตัวนั้น 62,000 ตัวแดงเด้อ
ตัวเนี้ยค่ะ
สองตัวน่ะ
กู้นี้ห้องอยู่ 62,000 คู่นี้ห้องอยู่ 62,000 ค่ะ ตัวนี้ค่ะหนา ตัวนี้สูงน่าจะประมาณ 135 แต่ตัวนี้สูงประมาณ 140 บวกค่ะ คู่นี้เปิ้นห้องอยู่ 52,000 ตัวนี้นะเจ้า เฮ้ย เฮ้ย
52,000
ตัวนี้เท่าไหร่เปล่า
12,000
12,000
24
ตัวนี้ อ้าว ตัวนี้ห้องอยู่ 12,000 ตัวผู้นะคะ ตัวผู้ 12,000 ตัวนี้ราคาเหมือนกันเนาะ ตัวนี้ก็ 12,000 ตัวนี้ก็ 12,000 เป็นตัวผู้นะคะ คู่ 24,000 คู่ 24,000 ความสูงอยู่ที่ประมาณ 130 125 บวกถึง 130 เนี่ย เดี๋ยวไปเจอมาแต่ เลขนี่เหรอ
เลข 13
เลขตัวนี้ห้องอยู่ 13,000 ตัวนี้นะคะ ห้องอยู่ 13,000
ไม่ลูกแก้ว
เลขห้องอยู่13 13,000ค่ะ อ่ะแอบเสาเปิดแอบเสา เลขนะคะนี่ตัวนี้แอบเสาอยู่ห้องอยู่13ส่วนตัวนี้ ตัวนี้นะเจ้า โอ้นะคะ ลุงน้ออันนี้นะ
กูนะ32,000
กู้นี้นะคะกู้นี้ห้องอยู่32,000คู่นี้ห้องอยู่32,000ตัวเมียจ้ะตัวเมียความสูงจะอยู่ที่125บวก
ตอนนี้14
ตัวนี้ห้องอยู่14,000ตัวเมียเหมือนกัน ห้อง14,000นะคะคอหมูโบ๊ทตัวนี้ห้องคอหมูโบ๊ทเนอะห้องอยู่14,000ตัวนี้
นี่สามตัวนะ
ลูกตัวใดอ่ะสามตัว
ตัวเนี่ย
ห้องตัวใดกะ
28
สามตัวนี่ห้อง28,000สามตัว <laughs> สามตัวนี่28,000นะคะนี่ เป็นตัวลายนี่เป็นตัวปูนะคะแต่สองตัวนั้นเป็นตัวแม่เด้อตัวแม่สามตัวนี้ห้อง28,000ของลุงนอของลุงนอนะคะ เดี๋ยวใครสนใจก็โทรติดต่อลุงนอได้เลยเดี๋ยวจะเอาเบอร์โทรลุงนอทิ้งไว้ให้นะคะ นี่นะคะ เจ้าเปิ้นลุงนอนะเจ้า สนใจก็โทรติดต่อลุงนอเลยนะคะ
40,000ปลาย
คู่ไม่ลูกกันเนี่ย
47,000
คู่ไม่ลูก
กูมาลูก
ท้องอยู่47,000
ต้อง5 เดือนปลาย
แม่ท้องแล้ว5 เดือนกว่า
วางลูกแรกเลย ลูกตัวเดียวลูก
ลูกแรก แม่ท้องแล้วค่ะ5 เดือนปลาย แม่ไปสูงประมาณ150นะคะ
ไม่ไหลสดเลยกะ
บาทได้สดเจ้า <laughs>
47,000
เอา47,000ของพ่ออย่างจ้ะ
อะ
ของพ่ออย่าง
จรูน
ของพ่อจรูน
แจ้ห่ม
แจ้ห่มจ้ะเดี๋ยวน้องเบอร์โทรทิ้งไว้ให้เนาะ
แม่ท้องได้5 เดือนกว่า
แม่ท้องแล้ว5 เดือนกว่าถ้าพ่ออย่างจ้ะ
มันไปสอหาใบมันเจอวะ
<laughs>
มีใบกันแต่สอมเจอพ่อเข้ากัน
เจ้า น้องขอเบอร์โทรกำ
098
098
163
ยังไงล่ะ
163
163
4525
4525เจ้า
ไอ้สัตว์ที่สามแล้วมาหันไทย
หัวไอ้ตัวใดมาหูนี่ อ่ะตัวนี้นะคะเป็น หัวแม่ ลงคลิปลงช่องค่ะตัวนี้สูงประมาณ150ห้องตะใดจ้ะ
35ห้อง35
ห้อง35,000
35,000ลงแล้ว
ห้องอยู่35,000ค่ะตัวนี้สูงแข้งขายาว ห้องอยู่35,000นะคะความสูงนี่อยู่ที่ประมาณ140 ถึง150น่าจะมีอยู่นะคะ งัวไผ่เจ้างัวพ่อหยัง
หัวพ่ออดุลพ่ออดุล
งัวพ่ออดุลมีเบอร์โทรก่อเบอร์โทร
อยู่หน้ารถ
ขยับรถ
ปออดุล
วัวป๋าอดุล
ดุลสนใจติดต่อได้
เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรลงไว้ให้นะคะ อันนี้คนเปิ่น ขอเบอร์โทรหน่อยค่ะ ขอเบอร์โทรหน่อยจ้ะ เบอร์โทร
082
082
191
191
2344
2344จ้าเบอร์ตัวเดียวก็บอก เนาะคลิปลงไปให้นะคะ อันนี้เป็นวัว ของพ่อผู้ใหญ่นะคะพ่อผู้ใหญ่ทรงพลนะคะวัวผู้มีวัวผู้วัวแม่อย่างก็มีนะคะเดี๋ยวรอสักคำเนาะ พอดีเปิ้ลกำลัง ย้ายวัวอยู่นะคะ
ราคามันใหญ่ตัวใหญ่งัว
เดี๋ยวจะถามให้นะคะพ่อสวัสดีค่ะ
ครับ
ได้พ่องตัวเลขนี่ขายหรือยัง
ผมแม่นยังผมเอา20,000
แม่เล่นี่นะคะ
ก็ได้
ห้องอยู่20,000สูงประมาณ135 บวกถึง 140 นะคะตัวนี้ห้อง
เป็นยังไงก็จำไม่ได้ที่นัก 20,000
20,000เนาะ
ครับ ตัวนั้นห้อง13,000
ตัวนี้ห้องอยู่13,000
ครับ
สูงประมาณ135ตัวนี้ห้องอยู่13,000
ตัวนี้21,000
ตัวนี้ห้อง 21,000 นะ 21,000
ตัวแดง ตัวนั้นออกไป ตัวนี้20,000
ตัวนี้ก็ห้องอยู่ 20,000
ไปแล้วออกไปออกรถ สัก
20,000นะคะ
ผู้เป็นลูก30,000ปลาย36,000ลูกแม่
ผู้ไม่ลูก ลูกตัวเมียห้องอยู่36,000นะจ๊ะ
ตัวแม่ลูกนี่ประมาณ26,500ประมาณ6
36,000
เดือน
ตัวนี้ท้อง6 เดือน
เราประกันเลย
รับประกันท้อง ห้องอยู่26,000
ครับ
รับประกันท้องนะคะ ห้องอยู่26,000นี่จะโอ้ โซนงัวปุ๊
หัวปูสีดำนี่17,000
ตัวนี้ห้องอยู่17,000
หมูนั่นตัว20,000
นี่ห้องอยู่17,000นะคะ นอกนั้นห้องตัวละ20,000
19,500
19,500รวดเลย19,500รวดเลยนะคะตัวนี้โซนนี้แดงๆนะคะ
ลุงลัน บ้านแม่ปางเอาบ้านแม่หาม
แดงๆนี่นะคะห้องอยู่19,500รวดเลย
ครับ ตัวนี้18 กึ่ง
ตัวนี้ห้องอยู่18,500 18,500ตัวนี้สูงประมาณ 135
ตัวนี้23
ในห้องอ๋อนี่แยกลูกไปห้องอยู่23,000
นี่25,000
23,000
ตัวนี้ก็แยกลูกไป
ตัวดำนี่ก็แยกลูกนะคะห้องอยู่25,500ก็บอก
กูไม่ลูก20,000
นี่25,500คู่แม่ลูก
ครับ
ลูกตัวปุ๊
20,000ครับผู้ 20,000
เจ้าห้องอยู่ 20,000นะคะ วัวพ่อผู้ใหญ่ จ้าหมดแล้วนะพ่อเนาะจ้าเนาะเบอร์โทรลงไว้ให้นะคะ อันนี้ของพ่อผู้ใหญ่ทรงพลนะคะเดี๋ยวเบอร์โทรลงไว้ ห้องตัวตะใดตอนนี้ตะใดเนี่ย
นี่มันคู่ไหมลูก
นี่กะลูกปะกะ
นี่ลูกมันนะ
จากห้องตะใดจ้ะ
17 ครึ่ง
ห้อง17เกิงลูก
17ครึ่ง
ตัวผู้
ลูกไม่ลูก
ลูกตัวผู้ ตัวนี้อะไรจ้ะ
ตัวนี้15
ตอนนี้ห้อง15,000เนาะ ตัวนี้ป่ะ
ราคาเดียวกัน
15,000
30,000ตัวเนี้ย
คู่หลังนี่ห้อง30,000นะคะคู่หลังห้อง30,000
อ๋อถ้า
เป็นวัวเมีย
สวย
ตัวเมีย
มีเยอะหมด
วัวตัวเมียนะคะสองตัวหลังนี่เป็นตัวแม่ห้องคู่30,000นี่เป็นคู่แม่ลูก
ฮะ 17,000
ห้อง17,000ลูกตัวผู้ของพ่ออย่างก็
ตัวผู้ ก็ไหวกันตา
พ่อไหวน้องขอเบอร์โทรพ่อไหวทำตาม
083
083
582
582
2154
2154จ้าพ่อไหวเนาะเดี๋ยวเอาเบอร์โทรทิ้งไว้ให้นะคะ
พี่เอาตอนนี้ก็ดิ ฮะ ไหน
ยัง ตัวตรงหลังนี่เป็นตัวปูวัวปูตัวปูนี่ห้องเท่าไหร่เจ้า
นะ
ตัวปูนี่ห้องเท่าไหร่
ห้อง17ครับ
ตัวปูนี่ห้อง17,000
ครับ
ตัวผู้ 17,000
ห้องกลางห้อง25ครับ
ตัวนี้แม่กายในห้อง25,000
ตัวน้อยตัวน้อยนะห้อง16
ตัวหน้านี่16ก็จะ
เจ้า
ตัวหน้านี่เป็นตัว แม่
แม่
ตัวแม่ในห้อง16 16มีตัวไหนก็
อันนี้ห้อง24
ตัวนี้ห้อง24,000ตัวนี้
7
17ตัวสองหลังนี่เป็นตัวผู้นะคะสองตัวหน้านั่นเป็นตัวแม่มันเป็นวัวบนรถนะคะมัน ความสูงเราก็บ่สามารถ กะให้ได้นะคะเดี๋ยวก็โทรหาพ่อพวกคนเดียวนะคะชื่อพ่ออย่างเจ้า
อุดมครับ
พ่ออุดม
อ่อนตะไคร้
ขอเบอร์โทรหน่อย
081
081
1635
1635
247
247 จ้าน้องเอาเบอร์โทรทิ้งไว้ให้นะคะ
ครับ ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศของกาดงัวลำปางหลวงนะคะอันนี้คือบรรยากาศของกาดงัวค่ะวันนี้เราก็พาทุกท่านนะคะเดินชมกัน พอ สมควรแล้วนะคะก็ได้สอบถามราคาให้นิดๆหน่อยๆนะคะส่วนมากมันจะเป็นวัวที่อยู่บนรถนะคะแล้วก็ เจ้าคนก่อไปอยู่เนาะเราก็บ่สามารถที่จะถามให้ได้เยอะขนาดนั้นทุกคันก็มันก็เป็นไปไม่ได้นะคะแต่วันนี้เราก็สอบถามให้นิดๆหน่อยๆนะคะ มันเป็นวัวที่เปิ้นเอาไว้บนรถนะคะแล้วก็เจ้าเปิ้นก็ อยู่ห้องบ่อยู่ห้องนะคะบางคนก็เปิ้นก็บ่อยากให้ถ่ายก็บ่เป็นหยังนะคะเดี๋ยววันหลังเราก็ มาแอ่วมาผ่อกันแหมใหม่ก็ได้นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ